ของขวัญวันเกิดสำหรับหลานชาย หลังมีสมาชิกใหม่ต้องบอกเลยว่าอบอุ่นมากๆ เสี่ยตาปัญญานิรันดร์กุล ทุ่มของขวัญวันเกิดให้หลานชาย น้องน้ำอิง สมฐานะเศรษฐีหมื่นล้าน เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีในวงการบันเทิงสำหรับเสี่ยตาปัญญานิรันดร์กุล พิธีกร และนักแสดงชาวไทย ประธานบริษัท Workpoint Entertainment จำกัด มหาชน เจ้าของอาณาจักร Workpoint และเชื่อได้เลยว่าเสี่ยตาปัญญานั้นเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศผลิตรายการที่มีชื่อออกมาอย่างมากมาย โดยทางด้านเสี่ยตาปัญญาแต่งงานกับภรรยาวาสนานิรันดร์กุล และเสี่ยตาปัญญามีลูกทั้งหมดสี่คน ได้แก่น้ำตาลปานวาด น้ำหอมปานตา น้ำทองปานฝัน และน้ำมนต์ปรวัตรลูกชายคนเดียวของเสี่ยตา ปัญญา และต้องบอกเลยว่าตอนนี้ครอบครัวของเสี่ยตาปัญญาได้กลายเป็นครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่นมากๆ หลังได้มีหลานๆที่น่ารัก ทั้งห้าคนของเสี่ยตาปัญญาได้แก่น้องน้ำอุ่นน้องน้ำอิงน้องน้ำบุญน้องน้ำเงินและน้องเน่ ล่าสุดทางด้านเสี่ยตาปัญญาทุ่มของขวัญวันเกิดให้หลานชายน้องน้ำอิงสมฐานะเศรษฐีหมื่นล้าน โดยจะเห็นได้ว่าน้องน้ำอิงถือเงินปึกใหญ่อยู่หลายปึก โดยทางด้านเสี่ยตาปัญญายังได้อวยพรหลานชายเอาไว้ว่า จี บี ดี พี่อิงเจ็ดขวบครับปีนี้โตเร็วทุกคนเลยหลานๆขอให้สุขภาพกายใจแข็งแรงครับเก่งๆฉลาดฉลาดเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ของทุกคนอย่างนี้ครับคุณพระคุ้มครองประทานพรครับหลานน่ารักทุกๆคนครับ